สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี แฟนเพจฟอร์แตงจะเต็มใบน้องแต้วทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้อยู่หน้าบ้านพี่อรพี่อ๊อฟแล้วเรียบร้อยนะคะ เสิร์ฟความสุขคันโตๆนะคะ ส่งถึงหน้าบ้านค่ะ ส่งถึงที่บริการที่ถึงบ้านนะคะ ก็นี่เลยค่ะ เพื่อนๆของพี่อรพี่อ๊อฟนะคะ ก็กำลังดูรถอยู่เพราะว่าครอบครัวนี้เขาเป็นครอบครัวฟอร์ดจริงๆค่ะ นี่เลย สวัสดีค่ะ รถสวยไหมคะคุณพี่
สวยมากครับ
เออ <laughs> ครอบครัวฟอร์ดเดี๋ยวจะ pan ไปให้ดูนะทุกคน
มากคือรถใช่ไหม
อ่า นี่เลย
ทั้งคนทั้งแขกทั้งรถ
นี่
เอ้ยแล้วคนทั้งรถเลยนี่ค่ะทุกคนลูกค้าน่ารักมากนะคะอันนี้
อันนี้ก็ใช้ฟอร์ดอยู่ครับ
ใช้ฟอร์ดอยู่ใช่ ทุกคนใช้ฟอร์ดอยู่หมดเลย
ผมก็ใช้สองคันอยู่ในบ้านคันหนึ่งเอส
เอ้ยสองคัน
ยู วี กับรถเก๋งเนี่ย
อันนี้พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อจำเนียนครับ
พี่จำเนียน นี่คันนี้รถของพี่เขาขับมาจอดมาสักครู่นะคะ ครอบครัวฟอร์ดจริงนะคะฟอร์ดขับดีนะคะ ก็เลยซื้อเพิ่มแล้วก็เป็นครอบครัวเดียวกันหมดเลยนะคะนี่ คันนี้ก็ฟอร์ดนะทุกคนเห็นไหมเฮ้ยฟอร์ดหมดเลยอ่ะขับดีขนาดนี้นะคะใครอยากได้รถขับดีบริการดีส่งถึงที่แบบนี้ก็ทักหาแต้วได้เลย <laughs> คันสีส้มหนูก็ฟอร์ดนะทุกคนเห็นไหมนี่เลยค่ะ ตอนนี้อยู่ในบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะแล้วก็ เต็มไปด้วยความสุขแล้วก็รอยยิ้มนะคะตอนนี้เนี่ยเจ้าของกำลังดูรถกันอยู่นะพี่อรพี่อ๊อฟกำลังเซ็นเอกสารอยู่ค่ะแต่ก็แวบมานิดนึงเพราะว่าสัญญาไว้แล้วว่าจะพาทุกคนดูบรรยากาศการส่งมอบนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะก็นำพารถคันนี้นะคะเป็นรถมหาเฮงนะคะนำพาเข้ามาสู่ครอบครัวพี่อรพี่อ๊อฟแล้วเรียบร้อยค่ะดูป้ายทะเบียนด้วยนะทุกคนวันนี้วันที่สิบหกนะคะวันที่สิบหกเนี่ยทุกคนจะปังกันมากเลยนะนี่ดูป้ายทะเบียนก่อนนะคะแล้วก็มาพร้อมกับความเฮงความปังในวันนี้เดี๋ยวสี่โมงเย็นเจอกัน <laughs> ทะเบียนสี่หกสองห้านะคะป้ายแดงแบบนี้เลยค่ะคันนี้เป็นกระบะเรนเจอร์นะคะเดี๋ยว detail รถแล้วก็รายละเอียดรถเนี่ยเดี๋ยวค่อยพากันดูนะเดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวค่ะตอนนี้อยากพาดูบรรยากาศก่อนนะบ้านพี่อรพี่อ๊อฟคือน่าอยู่มากนะคะทุกคน นี่ ไม่ต้องสงสัยเลยทำไมแต้วเดี๋ยวนี้ดำจังอ๋อส่งมอบรถนอกสถานที่ค่ะด้านหน้าบ้านนะคะมีเอ่อเครื่องเล่นนะคะนี่เป็นสนามเล่นนะคะสนามเด็กเล่นนะคะก็น่าอยู่มากๆเลยแล้วก็ บรรยากาศคือดีมากนะคะนี่ อันนี้ก็กำลังอธิบายขั้นตอนการใช้งานตัวรถนะคะเอ๊ะเหมือนรถคันเดิมที่เราใช้กันอยู่หรือเปล่าคล้ายๆกันค่ะแต่ว่าเจนใหม่มาเนี้ยจะบอกว่าเอ่อแอร์เย็นกว่าเดิมเพราะเขาแยกระบบโซนความร้อนความเย็นออกจากกันนะคะแล้วก็ยังมาพร้อมกับทรงรถที่หล่อดุดันด้วยนะคะคันนี้นี่เดี๋ยวแพนดูรอบคันนิดหนึ่งนะคะทุกคนจะได้เห็นว่าเอ๊ะกระบะเรนเจอร์สีดำแต่งยังไงหรอนะคะแต่งอย่างนี้หล่อเลยค่ะสีดำสีขาวได้หมดเลยสามารถแต่งแบบนี้ได้ทุกรุ่นนะคะใครอยากได้อ่าสไตล์การแต่งรถแบบนี้ในรุ่นไหนก็สามารถคุยกันได้เลยคันนี้พี่อรพี่อ๊อฟบอกว่าพี่ อ่าทำงานอยู่นะคะที่ฟอร์ดนะ เอออุ้ยอุ้ยเขาห้ามบอกจังหวัดใช่ไหมแต่ทำงานอยู่ที่โรงงานฟอร์ดก็ควรจะรู้เนาะว่าอยู่จังหวัดไหนนะทุกคนแล้วก็เลือกซื้อกับโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของเราค่ะโชว์รูมเกษตรนวมินทร์นั่นเองค่ะก็เป็นโชว์รูมที่ได้มาตรฐานนะคะแล้วก็เซลล์บริการดีและที่สำคัญแต่งรถหล่อด้วยค่ะ สต็อกรถเพียบพร้อมไม่มีสต็อกรถเก่าค่ะคุณได้รถใหม่แน่นอนแล้วก็บริการดีด้วยนะคะดูแลกันตลอดอายุการใช้งานตัวรถเลยค่ะสวัสดีค่ะเข้ามาแล้วหัวใจก็มาขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะคุณพี่วันนี้นะคะแต้วก็มาส่งมอบความสุขถึงหน้าบ้านนั่นเองค่ะตอนนี้เนี่ยพี่ออนพี่ออฟแล้วก็เพื่อนๆนะคะได้ฉลองนะคะรถใหม่กันรอฉลองรอรถใหม่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็อ่า กำลังมาดูรถอยู่นะแล้วก็เซ็นเอกสารคันนี้ยกขึ้นสองนิ้ว
ถ้าไม่ปรับ camber อะ
นี่
ยกมันต้องปรับ เพราะว่ามุมมุมฐานล้อมันเปลี่ยนไป
หล่อมากเลยสวัสดีพี่ยุค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ได้อยู่บ้านพี่ออนพี่ออฟค่ะพี่ยุเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปโซนใกล้ๆบ้านพี่ยุนะ วันนี้ยังอยู่ภาคกลางอยู่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปบ้านไปโซนใกล้ๆบ้านพี่ยุเลยค่ะก็ส่งรถทุกวันเลยตอนนี้นะคะกำลังกำลัง อยู่ในช่วงของเอ่อเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่ลูกค้าเลือกซื้อรถกันเยอะมากแล้วก็ตอนนี้เลือกซื้อช่วงนี้ดีนะเพราะว่ามีสต็อกรถให้พี่เลยไม่ต้องไปเบียดกับลูกค้าเอ็กโปเพราะพี่ได้เงื่อนไขกับเอ่อโปรโมชั่นเอ็กโปอยู่แล้วนะคะสวัสดีพี่รัตนบุรีพันไม้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะตอนนี้อยู่ในหน้าบ้านของคุณลูกค้านะคะก็เป็นบรรยากาศที่ มีความสุขนะคะหน้าตาทุกคนเต็มไปด้วยรอยยิ้มเพราะแต้วนำรถมหาเฮงคันนี้นะคะมาส่งมอบให้ถึงที่ในวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้นะคะก็เดี๋ยวสี่โมงเย็นเรามากินกันอีกรอบหนึ่งพี่ออนพี่ออฟบอกว่าแล้วก็เพื่อนๆบอกว่าเดี๋ยวสี่โมงเย็นนี้ไม่ต้องไปไหนแล้วนะไม่ต้องไปส่งรถต่อแล้วนะฉลองกันที่บ้านนี้เลยนะคะเออรางวัลที่หนึ่งก็มาอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ เอาละค่ะพี่ๆค่ะก็แต้วก็จะไลฟ์สดบรรยากาศประมาณนี้เนาะเพราะว่าจะให้ทุกคนเห็นว่าเราส่งมอบรถกันจริงๆนะคะเราขายกันจริงๆเพราะลูกค้าทุกคนที่ดูแต้วก็คือเป็นลูกค้าแต้วเนี่ยเป็นลูกค้าออนไลน์นะคะลูกค้าจะบอกว่าเฮ้ยส่งรถจริงหรือเปล่านะคะมั่นใจได้หรือเปล่าว่าเซลล์คนนี้มีตัวตนไหมนี่เลยค่ะเราส่งรถถึงที่บริการดีถึงบ้านแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีส่งมอบรถคุณปื้มแล้วก็พี่จอยพี่ปักต่อนะรวมถึงวันที่สิบแปดก็จะส่งมอบรถให้กับคุณทัศน์นะคะและพี่นิสาค่ะก็เดี๋ยวมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างนี้ในทุกๆวันนะคะช่วงนี้ก็จะส่งมอบรถกันรัวๆเพราะว่าแผนวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด เต้าไปเกาหลีนะคะไปทริปของบริษัทค่ะที่ได้รางวัลไปไปทริปเกาหลีนะคะก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะถ้าหากว่าใครอยากได้รถหล่อนะคะรถฟอร์ดทุกรุ่นเลยแต้วยินดีให้บริการค่ะจองออนไลน์ซื้อออนไลน์นะคะปลอดภัยแน่นอนมีตัวตนนะคะเซลล์ที่ดูแลแบบจริงใจและมีตัวตนส่งรถถึงบ้านแบบนี้เลยค่ะเอาเป็นว่าถ้าใครอยากได้รถก็คิดถึงแต้วได้เลยแต้วฟอร์ดเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งยินดีให้บริการนะคะแล้วพบกันใหม่ไลฟ์สดหน้าแล้วเรามาลุ้นกันว่าแต้วจะไปส่งมอบรถที่จังหวัดไหนไปส่งมอบรถให้กับใครรุ่นไหนทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไว้นะจะได้ไม่พลาดค่ะขอบคุณมากเลยพี่ยูขอบคุณค่ะเฮงๆปังๆเช่นกันเดี๋ยวพรุ่งนี้แต้วไปโซนแถวนั้นเดี๋ยวทักหานะคะพี่ยูก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะพี่ดาวก็ ดูแลสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันนะคะลูกค้าที่อยู่โซนนี้นะคะก็ น้องเตโชไม่สบายเนาะ take care ดูแลทุกคนเลยค่ะทุกวันนี้ก็ทำงานแบบเต็มที่เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวดูกันนะคะว่าไลฟ์สดหน้าเราจะไปส่งมอบรถให้กับใครนะพี่ๆวันนี้เดี๋ยวต้าลาไปก่อนขออนุญาตไปดูแล take care พี่ออนพี่ออฟต่อก่อนนะโอเคทุกคนขอบคุณมากและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะรักนะทุกคน